สวัสดีท่านผู้ชมครับผม
สวัสดีครับ
ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาท่านผู้ชมมาล่าเช่นเคยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาล่าอะไรกันเดี๋ยววันนี้ก็มาดูอุปกรณ์นะครับผม อุปกรณ์ที่ผมใช้วันนี้ครับผม เป็นเครื่องสแกนโลหะใต้ดินนะครับผมตัวนี้เป็น Q30 ครับผม มากับ A1 MAX นะครับผม ก็เป็นงานโรงเรียนนะครับผมวันนี้ ก็เท่าที่เข้ามาขออนุญาต ภารโรงนะครับผมเป็นภารโรงที่แกกำลังตัดหญ้าอยู่ก็แกบอกว่าก็มี สมาชิก ในกลุ่มน่าจะอยู่ในกลุ่มนะครับผมที่เข้ามาสแกนก่อนแล้วประมาณสัก 2-3 รอบได้ แล้วก็ล่าสุดก็มาประมาณสัก 2-3 วันที่แล้วนะครับผม ก็วันนี้คือเหมือนกับมาเก็บตกครับผม ก็จะมีอะไรหลงเหลือให้ไปเก็บมั่งก็เดี๋ยวยังไงก็ไปติดตามชมกันครับผมเดี๋ยวผมให้ดูสภาพโรงเรียนนะครับผมเป็นโรงเรียนประถมนะครับ โรงเรียนก็กำลังมีการก่อสร้างนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นสนามเด็กเล่นนะครับ อันนี้สนามฟุตบอล ก็หลุมเยอะครับผม หลุมเยอะก็คือที่เยอะเพราะว่ามี ร่องรอยของการขุดแล้วไม่กบนะครับผม ตรงนี้ก็คือก็ฝากสมาชิกในกลุ่มนะครับ คือใครก็ตามที่เข้ามาดูนะครับผมก็คือ อาจจะเป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ทางโรงเรียนเขาไม่อนุญาตให้เราเข้ามาเดินในสนามโรงเรียนเพราะว่าเราขุดแล้วไม่กบนะครับผมก็คือมันเป็นการ เรียกสร้างความเดือดร้อนสร้างภาระให้ทางโรงเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับนี่ ก็เดี๋ยวยังไงไปดูกันครับผม วันนี้เราจะเจออะไรมั่ง ไหนล่ะ เห็นแวบๆอยู่เมื่อกี้นี่ ก่อน เห็นบาทครับ <laughs> เดี๋ยวมันลุ้นกันครับผม ตื้นครับ เอ้ยอะไรวะ เฮ้ย หัวน็อต <laughs> จังเลยหัวน็อต กบครับผม ขยะก็เก็บครับ
เก็บให้เขา
อย่าเอาแต่ของมีค่า ใช้สถานที่เขาแล้วก็เก็บไปด้วย ขยะ มันขึ้นมาแล้วนี่ มันคืออะไรอ่ะ
เหรียญหรือเปล่า
มันอยู่ไหน <laughs> มันคือไอ้นี่นี่เอง ไอ้ ตรงตูดดินสอที่มียางลบอ่ะ
รับทุกอย่าง
โอ้ ก็คงก็เป็นขยะแหละครับไม่ต้องเดาอะไรมาก นั่นไง <laughs> ผมเจอ ซ่อมแล้วก็ต้องเจอช้อน <laughs> ของคู่กัน มีหลายเหรียญหรือเปล่า
เก็บตีนเลย
<laughs> มันก็ค่าเหรียญบาทนี่แหละ โอ้โหค่าเหรียญบาทนี่ ใช่ไหมล่ะ โอ้โห โอ้โห <laughs> อันนี้ พระอาจารย์อะไรไม่รู้ <laughs>
ไปหน้าเขาตรงไป
ไป เฮ้ย <laughs> นึกว่า เจอแล้วครับ <laughs> ขยะล้วนๆ ไม้ อะไรเอ่ยเดี๋ยวมาลุ้นกันครับผม ตอนนี้ฝนก็ตกแล้วนะครับเนี่ยอยู่ไม่ลึกด้วย อ๋อเจอแล้วครับ เหรียญ5ครับผม กลางสนามบอลเลย โอ้ค่าดีสูงครับผม ตรงไหนกันเนี่ย มาลุ้นกันครับผม โอ้ชิ้นใหญ่ด้วย โอ้อะไรเนี่ย <laughs> หมดยัง หมดแล้วกบ หลวงพ่อทองครับ <laughs> อันนี้ค่าเหรียญ10นะครับนี่ก็ดูว่าผมจะเดาถูกหรือเปล่า ตรงนี้นะครับ <coughs> ผิดแล้วครับนี่ ไม่ใช่ โอ้โหเหรียญ2 บาทครับผม คลาดเคลื่อนไปนิดนึงนี่2 บาท โอ้เหรียญ10จริงด้วยครับ เหรียญ10ครับผม รอ10ด้วย <laughs> เหรียญใหม่ ไม่รู้ว่าค่าอะไรครับผมเจอตอนจะกลับแล้วครับนี่ นายมาดูไฟดูดิ ไฟกล้องกูติดไหม
ติดอยู่ติดอยู่
มาลุ้นกันครับผม พอดีจะกลับแล้วนะนี่ จิ้มเจอเลย โอ้โหช้อนทองคำ <laughs> เดี๋ยวมาดูผลงาน A1 Max นะครับผม มีแหวนเลยครับนี่ นับก่อน A1 Max ก็เวลาประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงเนาะ2 ชั่วโมงประมาณ2 ชั่วโมงเพราะว่า มาบ่ายแล้วครับ ก็คือมีน่าจะรอบที่ผมมาหากันนี่น่าจะเป็นรอบที่ประมาณที่5ที่6ได้แล้วมั้งครับเนี่ย ก็เดินไม่ทั่วครับผมเดินแค่เป็นบางส่วนบางจุด อันนี้ผลงานของเอาเหรียญบาทซ่อนกันเลย ผลงานของ A1 Max นะครับผม กี่บาทเหรียญบาท
2 4 6 7 บาท
กับแหวนอีกหนึ่งวงครับ
แหวนปลอม
<laughs> ก็เหรียญ5เหรียญ5 2 10 20อันนี้เหรียญบาทเป็นเหรียญบาท
แหวนรุ่นเก่านะ
เหรียญบาทโล9ครับเหรียญรุ่นเก่าเหรียญโล9รุ่นเก่า อันนี้ แยกไว้10 20 27 บาทครับผมกับเหรียญโล9เหรียญใหญ่ อันนี้ผลงานขยะครับผม <laughs> ผมต้องหาก่อนนะครับเนี่ย ไม่รู้อันไหน อันนี้ ผลงาน Q30 ครับ <laughs> ขยะล้วนๆ10ครับ1เหรียญ2เหรียญ มีเหรียญบาท เท่าที่จำได้นี่มีเหรียญ13เหรียญนะครับ แล้วก็เหรียญบาทก็พอสมควรอันนี้เหรียญ5
เรียกพระแจอยู่ แจรถใครหายไม่รู้
เหมือนมีเหรียญ2 บาทนะคุ้นๆอยู่ เหรียญ2 บาทด้วย อันนี้มีพักก๊อกครับผม
อันนี้พระแจฮอนด้า
เห็นไหมเหรียญ2 บาท
ไม่เห็น
เอาอยู่ไหนวะ
มีเหรียญใหญ่นี่เหรียญใหญ่ <laughs> แหวน นี่
อ๋อ ก็มีอีก
อันนี้เอาไปทิ้งไหนวะ
เดี๋ยวหาถังขยะ
ในไงถังขยะ
ก็อันนี้เป็นผลงานของQ30 ครับผมเหรียญบาท 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เหรียญบาท12
เอาถังมา
บาทเหรียญ2 บาท1เหรียญเป็น13 14เหรียญ5 1เป็น19เหรียญ10อีก3เหรียญ เป็น30 40 49 บาทครับผม30อันนี้เท่าไหร่วะลืม 30
9 บาท 19 บาท
35 35 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 14 30 40 44 49 บาทครับผม ผลงานขยะครับผม
บาท
นี่ก็คือ เวลาเราเดินสนามโรงเรียนนะครับผม พวกขยะก็คือถ้าเจอก็พยายามเก็บออกมาด้วยนะครับแล้วก็หลุมที่เราขุดนะครับผม ก็ขุดแล้วก็กบด้วยครับผมเพราะว่า เท่าที่เดินก็ยังมีบางหลุมที่ว่าไม่ได้กบก็มีนะครับผม อันนี้ก็ฝากไว้ สำหรับใครที่มาเดินงานโรงเรียนนะครับผมเพราะว่าคือต่อไปเราจะได้ขออนุญาตทางโรงเรียนง่ายๆหน่อยนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ผลงานของ A1 Max เท่าไหร่นะ ลืม27หรือเปล่า
เออ27 บาท
27 บาท กับแหวน1วง ส่วน Q30 49 บาทครับผมกับเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงอาจจะเดินผมอาจจะมา เป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าถามทางครูก็ภารโรงโรงเรียนก็บอกว่าประมาณมีคนมาเดินก่อนแล้วนะครับหลายรอบแล้ว
เอาทิ้งเลยดิ
สำหรับวันนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้ครับผม กับผลงานของ Q30 กับ A1 Max สนามโรงเรียนนะครับผม